มาดูความโคตรเจ๋งของเกาะภูเก็ตถ้าคุณอยากซื้อที่ดินหนึ่งไร่คุณจะต้องมีเงิน หนึ่งร้อย ล้านแต่บอกว่าที่ดินที่ภูเก็ตแพงกว่ากรุงเทพบางที่ซะอีกถ้าไปดูเลข จี ดี พี ของชาวภูเก็ตจะมีรายได้มากกว่าคนทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขามีรายได้เยอะกว่าและที่ดินแพงขนาดนี้ก็เพราะว่าเศรษฐกิจของภูเก็ตแม่งโคตรดีหลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าที่เมืองสะพัดขนาดนี้ก็เป็นเพราะนักท่องเที่ยวถ้าคุณอยู่ในภูเก็ตเดินไปสิบคนคุณจะเจอนักท่องเที่ยวไปแล้วเก้าคนเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวในภูเก็ตมากกว่าชาวภูเก็ตจริงๆเป็นสิบเท่าเลยเป็นที่มาว่าภูเก็ตมีโรงแรมมากกว่า สองพัน แห่งแน่นอนราคาที่ดินพุ่งกระฉูดแบบนี้นักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ก็จะต้องมีนักลงทุนสนใจที่จะลงทุนในอสังหาเป็นธรรมดาเลยมี developer หลายเจ้ามาทำคอนโดเต็มไปหมดแต่ที่ผมดูมาเจ้าที่น่าเชื่อถือก็คงไม่พ้นคอนโดในเครือของเซ็นทรัลพัฒนาที่ภูเก็ตเขาก็มีโครงการขึ้นสดๆใหม่ๆ EscentPhuket เรื่องทำเลไม่ต้องพูดถึงอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตใกล้เซ็นทรัลภูเก็ตแค่หนึ่งนาทีเอาจริงอันนี้ไม่เรียกว่าใกล้แล้วอันนี้ไม่เรียกว่าติดน้องๆหนูๆอยากจะเรียนโรงเรียนนานาชาติก็เดินไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติเฮสตาร์ทได้เลยแค่ห้าร้อยเมตรแถมเจ็บป่วยก็ขับรถแค่ห้านาทีก็ถึงโรงพยาบาลกรุงเทพห้องที่ขายดีที่สุดของโครงการนี้ก็น่าจะเป็น one bed ขนาดยี่สิบห้าตารางเมตรอยู่คนเดียวก็เฟี้ยวอยู่กับแฟนก็ฟินเพราะห้องที่นี่เขาแบ่งสัดส่วนมาอย่างดีที่ผมชอบสุดก็คือครัวมีบานสไลด์ปิดกั้นกลิ่นกินแกงใต้สตอผัดกุ้งบอกเลยว่าแทบไม่มีกลิ่นเออลืมบอกไปว่าใครซื้อห้องนี้ทางโครงการเขา built-in มาให้แล้วอย่างดีไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่มไม่เสียเงินเสียเวลาส่วนกลางก็จัดหนักจัดเต็มมีสระว่ายน้ำระบบเกลืออ่างจากุซี่ที่นั่งกลางน้ำให้พักผ่อนชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นและที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่เลยก็คือ co-working space เอาไว้ work from home ประชุมใน meeting เราได้สบายๆจากที่ผมเรียนลงทุนอสังหามาใกล้โรงพยาบาลแหล่งงานแหล่งเที่ยวโรงเรียนแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุนอสังหา location เฟี้ยวๆที่ภูเก็ตสุดๆเอาจริงใครไม่ได้ซื้อลงทุนซื้ออยู่เองก็เฟี้ยวพอตัวใครสนใจผมแนะนำให้ไปลงทะเบียนสอบถามรายละเอียดก่อนได้โคตรเจ๋ง